ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง
ไทยไท เมาท์ทูเมาท์
Mouth to Mouth ในช่วงนี้ของเรานะคะ มีอีกหนึ่งคู่ซึ่งเรียกว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่กันเลยนะคะสำหรับคุณกุ๊บกิ๊บแล้วก็คุณบี้นั่นเอง
อืม
ที่ล่าสุดนะคะเมื่อกี่วันที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็มีการจัดปาร์ตี้คุณผู้ชมเป็นปาร์ตี้ที่เรียกว่า Baby Shower นั่นเองนะคะ คือตามธรรมเนียมของต่างประเทศฝรั่งเขาเนี่ยเขาจะมีการจัดปาร์ตี้ให้คุณแม่ก่อนที่จะคลอดน้องออกมานั่นเองนะคะ
อืม อ๋อเพราะฉะนั้นเรามีบรรยากาศมาให้ดูด้วยนะคะเป็น
ค่ะ
ภาพบรรยากาศแล้วกันเนาะอ่ะเพื่อให้ได้อรรถรสในการเมาข่าว
ใช่ เมาอ่ะ
<laughs> เมาข่าวนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันอันนี้คือปาร์ตี้ใช่ไหมยู
นี่แหละค่ะบรรยากาศ ใช่แล้วค่ะนี่ลูกสาวเขาตั้งชื่อนะเขาชื่อว่าน้องเป่าเป่าคุณ
เป่าเปาก็คล้ายๆอ่างเปาไง
น่ารักเชียวนะคะ
อื ม
นี่เขาบอกว่าตอนนี้นะคะหลังจากที่มีข่าวว่าคุณกุ๊บกิ๊บเนี่ยมีปากมดลูกบางนะคะแล้วก็อาจจะมีสิทธิ์คลอดลูกสาวก็คือน้องเป่าเป่าก่อนกำหนดนะคะกำหนดเดิมเนี่ย
อืม
จะคลอด 22 มิถุนายนแล้วนะคะ
อืม
แต่ว่า ล่าสุดเนี่ยอาจ จะคลอดก่อนก็ได้ยังไม่รู้เหมือนกัน
เหรออาจจะคลอดก่อนกำหนดก็ได้ใช่ไหมเออเขาก็ได้จัดปาร์ตี้ขึ้นมาชื่อปาร์ตี้ว่า
ใช่ค่ะ นี่แล้วก็ล่าสุด ค่ะ
Baby Tower
ใช
อื่ ม
นี่นะคะเขาเรียกว่าบรรดาญาติพี่น้องนะคะเพื่อนฝูงต่างๆเนี่ยคุณขาก็มาร่วมงานกันค่อนข้างเยอะเลยนะคะเขาบอกว่าในงานนี้เนี่ยก็จะมีการเปิดของขวัญนะคะเพื่อเป็นการรับขวัญเจ้าตัวน้อยล่วงหน้าแต่ละคนก็จะเอาของขวัญมาแบบมาฝากคุณกุ๊บกิ๊บอ่ะเป็นแบบผ้าอ้อมบ้างเป็นชุดเด็กเป็นอะไรเงี้ยเยอะแยะไปหมดเลยเห็นไหมคะนี่แหละเขาบอกว่างานนี้นะคะก็มีเพื่อนในวงการบันเทิงแล้วก็ต่างนอกวงการเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะ
อืม อืม มาแสดงความยินดีด้วยใช่ไหมอย่างเช่นคุณแต้วณฐพรนะครับคุณน้ำชาชีรณัฐนะฮะคุณแมทภีรนีย์คุณมะปรางคุณอัด
ใช่ค่ะ
นะฮะจากวง Yesterday นะครับดีเจมะตูมอุ้ยตายแล้วอันนี้เขาเป็นน้องรักเพื่อนรักกันนะฮะ
อืม ใช่เพื่อนรักกัน
รัศมีแขนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะฮะก็มีการแบบหยอดเงิน
อืม
รับขวัญหลานให้ทายวันเกิด
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ทายน้ำหนักของน้องเป่าเปากันนะฮะ
อืม
โดยทุกคนก็ใส่เงินคนละเท่าไหร่ 1,000 บาท
1,000 บาท
รวมเป็นเงินเท่าไหร่
20,000 บาท
20,000 บาท อื
เหมือนเปียร์แชร์นะคุณเนาะใช่ไหม
ม
<laughs> อารมณ์เดียวกัน
<laughs> เฮ้ยจะไม่เคยเล่นน่ะฉันไม่เคยเล่นเปียร์แชร์
เหรอคะปกติเล่นแต่อะไรหวยใต้ดิน
อ๋อ พะ อ
หรือเล่นอะไร
ืมจ้าหวยก็หวยใต้ดินค่ะ
นี่ นี่เขาบอกว่าแล้วมันจะมีช็อตหนึ่งนะคะที่คุณบี้เนี่ยน่ารักมากจะหยอดเงิน1,000คุณแล้วก็แบบอธิษฐานนานมากคนก็เลยแซวว่าแหมกะว่าตัวเองต้องได้เงินใช่ไหม20,000
ทำไม แล้ว <laughs>
บาทเป็นค่าทำคลอดให้ภรรยาหรือเปล่า
อืม คือใส่ 1,000ใส่1,000อธิษฐานเหมือนใส่ล้านหนึ่งอะ
อะไรอย่างเงี้ย จริง
นานไปบางที
นะนี่ไงเขาก็จะแบบ ทายกันนะว่าแบบคุณ แต้วเขียนว่าแบบน้ำหนักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะนับกันเป็นกรัมเลยนะคุณเนาะใช่ไหม
อันนี้ถ้าเป็นต่างประเทศเขาไม่ถือใช่ไหมในเรื่องของของให้ของใช้เด็กก่อนอะไรเงี้ย
ของให้ก่อนใช่ไหมไม่ถือ
แต่ถ้าเป็นคนไทยสมัยก่อนนะเขาจะถือมาก
ค่ะ อืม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 
เขาบอกว่าอย่าเพิ่งให้ของอะไรเด็กที่กำลังยังไม่เกิด
ใช่ อืม อืม
เกิดแล้วค่อยเอามาให้
อืมอืมเคยได้ยินเหมือนกัน
เขาจะถือ มันจะกลับกันเนาะ
ค่ะค่ะ
แต่นี่มันเปลี่ยนไปแล้วอะ
แต่ว่าก็แล้วแต่ความเชื่อของคุณพ่อคุณแม่เขาด้วยแหละเนาะอย่างเช่นคุณกุ๊กกิ๊บคุณบี้เขาก็เป็นเด็กสมัยใหม่เขาก็ยังไงก็ได้อืม
อืม อืม อืม
นะ
เขาก็บอกแล้วว่าเขาเอามาจากทำไม
อเมริกาใช่
ตะวัน ตกอืม
นะก็ยินดีด้วยกันละกันนะคะสำหรับเรียกว่าอีกไม่กี่เดือนละสำหรับการคลอดน้องเป่าเป่าออกมาลืมตาดูโลก
ครับ
นะเชื่อเลยว่าหลายๆคนเนี่ยนะคะต้องรอติดตามแล้วก็เตรียมตัวเป็นแฟนคลับของน้องเป่าเป่าได้เลยนะคะเพราะว่าคุณแม่ก็น่ารักคุณพ่อก็หล่อเนี่ยน้องออกมาหน้าตาน่ารักแน่นอนนะ
อือฮึ ไม่เป็นไรคุณไปกันเลย
อย่าเบะปาก เกลียดมาก
เกลียดเธอแล้วแหละถ้าเป็นเชียร์จังเลย
อ่ะ
เออ
ขอบคุณทีมงานด้วยนะคะที่ไป นำข่าวดีๆแบบนี้มาให้เราได้เล่ากันนะ
ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง